บอย โอ้ย เอิ้นหาบ่ปากบ่ติง
ห่วย
เพิ่นได้ผ้าห่มใหม่ บอสนกเอามาให้ติ
เขาเอามาให้ก็ห่มฉลองศรัทธาเขา ลองเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ อุ่นอยู่ตะล่ะ
เอ้ย อาบแล้วไปละน้ำ
มาหยุ่งยากหยังกับครอบครัวของกู อาบบ่อาบมันก็เป็นเรื่องของกู ได้มาสองผืนพุ้นผ้าห่ม มึงได้จักผืนบ่
วาสนา เอามาปั่นข่อยเลย
เอา ปั่นกะจังปั่น นี่ล่ะกู แล้วก็มีสองผืนเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวกูห่มแล้วก็จังเอา
<laughs> ห่มแล้วก่อนจังใด
ก็กูห่มกูเบียพุ่นแล้วเนาะ มันก็จังเอา
คือว่าจังซั่น บ่แม่นน้องว่าให้ผู้ละผืนจังซี่บ่เนาะ
เนี่ย เขาว่าท่านว่าดอก มึงว่าเอาเอง
ไปหาอาบ บ่อยอาบมาแล้วดิ
กูก็หนาวเนาะ มึงมายากหยังกับชีวิตครอบครัวของกูอ้อย
เอาอ้าย ข่อยบ่ได้ว่าสิอยากยากนำเจ้าปานนั้นดิ
ปานเจ้าของอาบนี่ก็ได้
ก็อาบมาแล้วแหม จั่งค่อยเว้าให้แหม อาบมาเดี๋ยวนี้แหม
มีน้ำอุ่นเนาะ
โอ้ย อาบใส่ขันคือกัน ไปอาบลองเบิ่งดู มันก็หนาวตั้งแต่ขันแรกขันสองเท่านั้นละ ขันสามขันสี่ไปมันก็บ่หนาว ไปหาอาบ แล้วมาหาเฮ็ดขี้ร้ายใส่เจ้าของอยู่นี่
กูหนาวเนาะ
หนาวอีหยัง ข่อยก็บ่คิดว่าหมู่สิเหม็นเจ้าของซั่นบ่
กูก็ย้านกูไข้เนาะ
บอย มาหาเว้า เจ้าต้องขี้คร้านซื่อๆ
หนาวอีหลีเด้ออ้อย
ไปหาอาบ
เป็นหยัง
มันเหม็น จักว่าจักมื้อแล้ว
เว้ย บ่เป็นหยัง กูก็ว่าอาบแต่มื้อวานนี่ล่ะครับ มันหนาว กูก็ว่าอาบซื่อๆ นี่ล่ะ
เหม็น เหลียวมองขามันอกโลกอยู่
มันหนาวแต่ขันแรก
เออ
เอาผู้ใดก็ว่าแต่จังซี่ล่ะ หนาวแต่ขันแรกขันสอง ขันสามต่อไปก็คือปกติ
เออ
อุ้ย ไปเฮ็ดสู่เบิ่ง
ไปหยังมัน ไปหยัง
กัน
เป็นหยังบาน
คือว่าหนาวแต่ขันแรกขันสอง
เอามันก็หนาวแต่ขันแรกขันสองเนาะ
เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู
เป็นหยัง
เปิดใส่ใหม่ๆ นี่จนว่าเต็ม
เจ๊ที่มันหยัง
เอามึงหังว่าหนาวแต่ขันแรกขันสอง กูก็เทถิ่มแต่ขันแรกขันสอง กูก็สิอาบขันสาม
อย่า อย่าไปดิ เอาเพิ่นอาบ
มึงจะมาลูกตัวกูคักไหม อีกินกับหวัง มึงดูตาขัน
เขาว่าเอิ้นอาบ
เอากูทดลองเบิ่งแหม ตาขัน ขันที่สาม ขันที่สี่ก็ซักปาน